ครับวันนี้มา ดูธรรมบท ภาคห้าหน้าที่สี่สิบสี่นะครับเรื่องภิกษุฉัพพัคคี หรือ ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือภิกษุผู้นับเนื่องในพวกหกนะครับหน้าที่ สี่สิบสี่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่มีความยากอยู่พอสมควร ก็มาเริ่มต้นเรื่องเลยนะครับขึ้นวรรคใหม่ โดยการแปล ถัดจากตอนนี้เป็นต้นไปนั้นเนี่ย ก็จะเน้นอยู่สองอย่างนะครับเน้นอยู่สองอย่างอย่างที่หนึ่งก็คือ คาถาแก้อรรถ ซึ่งจะต้องแปลทุกเรื่อง อย่างที่สองก็คือเรื่องที่มี เนื้อหาที่มีความยากนะก็จะ เริ่มแปลในส่วนของเนื้อเรื่องด้วย ฉะนั้นก็จะเน้นในจุดที่มันยากๆไว้ก่อน เพราะว่าจะเป็นอุปการะต่อ ท่านที่ศึกษาเอง เพราะการเรียนเองในชั้นประโยคปธสามนั้นเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ลำบากมากๆนะครับเพราะการแปลกว่าที่จะ แกะศัพท์ได้แต่ละศัพท์นั้นค่อนข้างที่จะใช้เวลา ส่วนเนื้อเรื่องครับ เนื้อเรื่องเนี่ยอันที่จริงแล้วเนี่ยก็คือถ้าเราแปลหนังสือมาต่อเนื่องเนี่ย เนื้อเรื่องก็จะจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วการจับโครงสร้างของประโยค ซึ่งจะได้มีปรากฏในเนื้อหาต่อไปนะครับ ก็สามารถติดตามได้เป็นตอนเป็นตอนไปก็คือหมายความว่า ใน YouTube นะฮะก็จะอัพเป็นตอนตอนต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คือท่านที่เป็นนักศึกษาใหม่เนี่ย เมื่อจะศึกษาชั้นประโยคปธสามแล้วนะสำหรับคลิปวิดีโอของผมขอให้คำแนะนำว่าให้ดูมาจากตอนแรกๆก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูตอนปลายๆเนี่ย การอธิบายมันจะเร็วขึ้น ฉะนั้นก็จะฟังยากขึ้นนะครับ นั้นก็เริ่มตอนต้นๆเอาไป สำหรับในวันนี้นะครับมาที่ธรรมบทภาคห้าหน้าที่สี่สิบสี่ ธรรมบทภาคห้าหน้าที่สี่สิบสี่นะครับก็เริ่มตั้งแต่ ต้นเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก ฉัพพัคคิยวัตถุ ฉัพพัคคิยภิกขุวัตถุอันว่าเรื่องแห่งภิกษุ ผู้นับเนื่องแล้วในพวกหก มายาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว การแปลต้นเรื่องต้องต้องไม่ลืมตัวนี้นะฮะ มายาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวครับ หรือถ้าเกิดว่าไม่แปลว่าอ่า อ่านว่าภิกษุผู้นับเนื่องแล้วในพวกหก นะครับอันว่าภิกษุผู้นับเนื่องในพวกพวกหก หรือจะแปลว่าอันว่าภิกษุฉัพพัคคีก็ได้ที่เรารู้จักนะครับที่เรารู้จัก สำหรับใน YouTube นะฮะเดี๋ยวจะอัปโหลดวันนี้ตั้งแต่ตอนแรกมาจนถึง ยี่สิบกว่าตอนแล้วครับ ยี่สิบสองตอนที่สอนมาทั้งหมดตั้งแต่วันที่สิบเก้าเดือนที่แล้ว มาจนถึง หยุดไประยะหนึ่งครับประมาณอาทิตย์กว่าๆ เดี๋ยวจะอัปโหลดขึ้นนะครับเดี๋ยวจะไล่อัปโหลดขึ้นอ่ะนะครับมาดูเนื้อเรื่องก่อนถ้าหากว่าสงสัยสามารถเปิดไมค์แล้วก็ถามได้เลยนะครับ เปิดไมค์แล้วก็ถามได้เลยนะฮะ ไม่ต้องรอเพราะผมจะได้อธิบายได้ตรงประเด็นสำหรับท่านที่เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ ให้ตรงตามประเด็นก็ถือว่าเป็นรางวัลสำหรับท่านที่เข้าศึกษาก็แล้วกันครับ สถาอันว่าพระศาสดา วิหารันโตเมื่อประทับเชตวเนในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน อารัพะทรงปรารภภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายฉัพพัคคิเย ผู้นับเนื่องแล้วในพวกกกกเถสีตรัสแล้ว อิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า คือที่แปลอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าเวลาเราสัมพันธ์อิติเนี่ย อิติศัพท์อาทยัตถะในอิมังธรรมเทศนังครับ เขาสัมพันธ์แบบนี้ฉะนั้นก็เลยต้องแปลแบบนี้ครับ และอิติตัวนี้แปลว่าเป็นต้นครับ สัพเพตสันติอิติดังนี้เป็นต้น หิ ดังจะกล่าวโดยพิสดาร เอกัสสมิงสมเยในสมัยหนึ่ง นะครับพอในสมัยหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูตามหนังสือแล้วมันมีลูกน้ำ แต่ย้ำว่า ในข้อสอบนั้นจะไม่มีลูกน้ำให้นะครับเขาจะตัดลูกน้ำออกทั้งหมดเลย ส่วนในหนังสือนั้นยังคงมีลูกน้ำเราก็ยังแปลง่ายอยู่ซึ่งลักษณะนี้ตรงนี้มันเป็นประโยคแทรกครับ ประโยคแทรกที่เป็นกรรมวาจกนะครับก็ถือว่าเป็นประโยคยาก เสนาสเนครั้นเมื่อเสนาสนะ สัตตระสะ วัคคิเยหิภิกขูหิ อันภิกษุทั้งหลาย ผู้นับเนื่องแล้วในพวกสิบเจ็ดสัตตรสะเนี่ยสิบเจ็ดครับ นานๆจะเจอศัพท์แบบนี้ทีวัคคีเยหินะฮะผู้นับเนื่องแล้วในพวกสิบเจ็ด ปฏิชัคคิเต ปฏิบัติแล้ว หรือจะแปลว่าจัดแจงแล้วก็ได้ครับเพราะว่าไอ้ศัพท์นี้เนี่ย มันก็มีอยู่ในธรรมบทภาคสี่ ในเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องท้ายๆธรรมบทภาคสี่เนี่ย ตั้งแต่ต้นมาเป็นประโยคแทรกมาแล้วมันยังไม่มีประธานครับ ก็เริ่มต้นประธานตัวนี้ฮะภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลาย ฉัพพคิยาผู้นับเนื่องแล้วในพวกหก ก็มาเจอเลขในครับผมตัดอย่างนี้เพื่อให้ดูชัด เข้าเลขในจบที่วัตวาตัวนี้ท่านดูหนังสือไปด้วยนะฮะดูหนังสือของท่านไปด้วย วัตวา กล่าวแล้ว อิติ ว่า เนี่ยครับมันมีอยู่แค่นี้ ถ้าในกรณีที่มีการตัดลูกน้ำออกนี่ถือว่าอันตรายมากเราจะต้องสังเกตความคือแปลประโยคสามเนี่ยไม่ต้องรีบแปลเลยครับแปลแล้วก็ พยายาม ตีทะลุเนื้อหาให้ได้ แปลด้วยความเข้าใจและท่านจะไปได้ไกลครับถ้าแปลด้วยความจำเนี่ยมันจะไปได้ไม่ไกลเดี๋ยวมันก็ลืม ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายนิคมะถะ จงออกไป แล้วก็เนี่ยต่อมามีลูกน้ำต่ออีกครับมายัง อันว่าเราทั้งหลายมหัลลกตรา เป็นผู้แก่กว่า แล้วก็เมื่อแปลว่าเป็นแล้วมันจบ ประโยคก็คือต้องขึ้นอัมหะย่อมเป็นอัมหะอัมหิต้องแม่นแล้วนะครับประโยคสาม เอตังเสนาสนัง อันว่าเสนาสนะนั่น ปาปุนาติย่อมถึงอัมหากังแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้ นี่จบกิริยาในระหว่างเข้ามาตั้งแต่ภิกขุเนี่ยภิกขุเนี่ยกิริยาในระหว่างตัวนี้นะครับพอมาถึงนี้เตหิพอไล่มาเจอลูกน้ำตัวนี้ นั่นก็แสดงว่า ตั้งแต่เตหิจนถึงวุตเตเป็นประโยคแทรกครับ เป็นประโยคแทรกเราก็เข้าใจในบริบทของประโยคแทรกว่าถ้าเจอประโยคแทรกวุตเตเราจะต้องขึ้นอะไรมาครับก็คือขึ้นวจเนมาส่วนตัวอนาภิหิตกตานะครับ อนาภิหิตกตา ตรงนี้เนี่ยจะเป็น ภิกษุผู้นับเนื่องแล้วในพวกสิบเจ็ดจริงๆแล้วมันขึ้นเนี่ยครับเตหิตัวนี้ฮะ ท่านใดจะขึ้นสัตตระสะเนี่ยสัตตระสะวัคคิเยหิภิกขุหิก็ได้หรือจะขึ้นสั้นๆมา สวัสดีครับ ครับผม ครับ ครับ